รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อความหล่อความสวยคือสิ่งที่ทุกคนหลงใหลและต้องการ
แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเกิดมาพร้อมกับความงามสมบูรณ์แบบ แต่ความงามเหล่านั้นถูกสรรสร้างได้ด้วยเซียนศาสตร์แห่งศัลยกรรม
และวิธีการรังสรรค์ความงามของเซียนแต่ละคนจะเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ติดตามได้ในขบคมเซียน
ความสุขของผมอยู่ที่ผลงานของผมเอง เพราะฉะนั้นเราทุ่มเทให้กับศิลปะความงามด้วยจิตและวิญญาณ
ผมถือหลักเสมอไง ผมอ่ะจัดให้นะ แต่ผมจะจัดให้แบบธรรมชาตินะครับ
แต่ผมคือความพอดีนะฮะความพอดีนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนครับกับขบคมเซียน ขบทุกความคิด คมทุกความรู้กับเซียนระดับแถวหน้าของทุกวงการครับ
หึอ้าว เฮ้ย พี่ก้องเป็นอะไรคะ ถ้าไม่ไหวพักก่อนได้นะคะพี่
ก้อย พี่ผิดตรงไหนเนี่ย
ฮะ
พี่ผิดมากไหมที่พี่ไม่หล่อเหมือนณเดชน์ไม่เท่ล่ำเหมือนโดมปกรณ์ลำไม่เท่ล่ำเหมือนพี่ตูนบอดี้สแลม
เออ
เขาทิ้งพี่ไป
เออ ไม่เป็นไรนะคะพี่ก้อง
ก้อย พี่ทำหน้าใหม่ดีไหมทำหน้าให้บอกว่ายกหน้าแล้วให้สาวมากรี๊ดหน้าบ้านทุกวันเลย
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งน้อยใจตัวเองไปพี่ก้อง
ทำไง
คือการจะทำหน้าอะไรแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ต้องศึกษาหาข้อมูลดีๆ แล้วเราก็จะต้องหาคนที่ฝีมือดีที่จะทำให้เราดูดีได้ด้วย ซึ่งคนที่มีความสามารถในด้านนี้นะคะ เราเรียกว่าศัลยแพทย์นั่นเองค่ะ นี่แล้วก็จะบอกว่าในเมืองไทยมีศัลยแพทย์นะคะที่ฝีมือดีมากมายนับร้อยนับพัน แต่ละคนเนี่ยก็มีถูกใจคนไข้แตกต่างกันออกไป และมีเพียงไม่กี่ท่านนะคะ ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นศัลยแพทย์ฝีมือระดับเซียนค่ะ อะไรนะคะ คนเราต้องสู้ต่อไป ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เซียนท่านแรก คุณหมอสมศักดิ์คุณจักร แห่งศัลยกรรมคลินิก ส่วนผสมของความเป็นศัลยแพทย์และความเป็นศิลปิน ผู้ทุ่มเทเวลาให้กับการสรรสร้างศิลปะบนใบหน้า จนเป็นความงามที่ล้ำค่า สมกับราคาที่จัดได้ว่าแพงที่สุดคนหนึ่งในเมืองไทย เซียนท่านที่สอง คุณหมอมนัส ฉายาวิจิตรที่จัดให้ทุกความงามในแบบธรรมชาติ และเป็นผู้ที่นำความงามส่งตรงถึงมือคุณ กับคลินิกศัลยกรรมอันดับต้นๆของเมืองไทย ที่มีสาขากระจายไปทั่วประเทศถึง สิบเก้า สาขา กับการสั่งสมผลงานระดับ Masterpiece ที่ยาวนานมากกว่า ยี่สิบเก้า ปี และเซียนท่านสุดท้าย คุณหมอสุรสิทธิ์ อัศดามงคล ผู้คร่ำหวอดในการทำศัลยกรรมความงามในไทยมาเกือบ สามสิบ ปี ดีกรีระดับเจ้าของโรงพยาบาลบางมด ที่สร้างสรรค์ความงามได้อย่างครบวงจร คุณหมออันดับต้นๆ ที่เนรมิตความงามให้เหล่าดาราแถวหน้าในเมืองไทยมานับไม่ถ้วน
ไม่ทราบว่าคุณหมออยู่ในศัลยกรรมความงามนี่ประมาณกี่ปีแล้วครับ
สามสิบห้าปีบ้านสามสิบปีขึ้นไป
สามสิบปีฮะประมาณสามสิบปี
ประมาณยี่สิบห้าปีแล้วมั้งประมาณนะ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าทำคนไข้มาแล้วประมาณกี่คนนะคุณหมอ
คือผมว่าน่าจะเป็นหลักหลายหมื่นนะนะผมก็ไม่ได้จดไว้
ครับ
แต่ก็น่าจะหลายหมื่นคน
เป็นหมื่นขึ้นไป
เป็นหมื่นขึ้นไป
เป็นหมื่นบางอย่างก็เป็นคือแยกเป็นอย่างๆผมจะเก็บ record เอาไว้
ครับ
ครับถ้าถ้ารวมหมดก็ก็หลายหมื่น
โอ้เคสผมไม่ได้ไปใส่ใจนะว่าจำนวนเท่าไหร่ผมสนใจแต่คุณภาพงานมากกว่าปริมาณเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณได้ไหมอาจารย์
มันไม่ค่อยสำคัญกับผมอะ สำคัญว่าทุกงานทุกชิ้นงานเหมือนกับเราแกะสลักแล้วเนี่ยออกมาผลต้อง ต้องเยี่ยมคืองานเราเนี่ยจะต้องไม่มีที่ติไร้ที่ติหรือติน้อยที่สุด
คุณหมอได้ทำคนดังๆคนมีชื่อเสียงดาราศิลปินนางงามนักร้องยังไงบ้างครับ
คือจริงๆนี่นะผมผมคิดว่าผมต้องทำคนธรรมดาให้เป็นซูเปอร์สตาร์ให้ได้
ครับ
คือเขามาห้าสิบ ผมต้องใส่เข้าไปให้เต็มร้อยหลายคนที่เป็นเอ่อที่เขาจะเข้าวงการนะนะฮะพวกที่ประกวดกันไอ้ไอ้เรียลลิตี้โชว์อะไรทั้งหมดนี่ผมทำเยอะเลยนะฮะ
ครับนางงามทำไหมคุณหมอ
โอ้เยอะครับเยอะ
ครับ ขึ้นถึงตำแหน่งเลยไหม
ก็ถึงครับถึง
นักร้องเบอร์ต้นๆเอา
เอามีครับมี
นางเอกนางเอก
มีแน่นอนเลยครับ <laughs> ผมทำมาสามสิบปีขนาดนี้เป็นเรื่องธรรมดาเพราะผมทำเยอะมากไง
มันเยอะแยะอยู่แล้วทั้งดาราศิลปินทั้งหลายแหละอย่างผมไปงานคุณหนิงมาเมื่อ วันที่สิบเก้าก็ไปแล้วมันเหมือนงานญาติตัวเองเลยมันเต็มไปหมด
นั่นเขา
อ่าคือ
ดาราทั้งงานเลยนะอาจารย์
นะก็ไปแล้วเหมือนไปงานแต่งงานญาตินี่ยังรู้สุกไม่คุ้นเคยเท่างานคุณหนิง <laughs> เหมือนกับ
นั่นหมายความว่าอาจารย์ทำนักแสดงช่องหลายสีเยอะอะไรเงี้ยฮะ
มันก็เยอะอะเยอะผมจะไปตอบเขาเลยเพราะเขาไม่เขาคงไม่พอไม่ไม่ชอบใจที่ให้ตอบชื่อเรา
นักแสดงชายทำไหมนักแสดงชาย
เยอะแยะ มีครับเยอะแยะไป
นักร้องนักร้อง
มีครับ
นางงามเอา
มีอย่างเงี้ยก็มาอย่างน้อยก็มาดูดไขมันนะมาเสริมอกบ้างมาทำจมูกบ้าง
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาเปิดเผยแล้วนักการเมืองนักธุรกิจมีหมดแล้วครับ
มีมีเยอะแต่บอกชื่อไม่ได้ฮะเพราะมันเป็นความลับทางการแพทย์นะ
ครับ
มีทั้งไฮโซทั้งรัฐมนตรีทั้ง มีมีมากฮะต่างประเทศขนาด รัฐมนตรีคลังต่างประเทศยังมาทำ
จริงไหมครับเห็นเขาบอกว่า ดารานักแสดงชั้นนำของหลายๆช่องเนี่ยต่างมาทำที่นี่กับคุณหมอจริงครับคุณหมอ
<laughs> ก็ก็ก็สืบเอาเอง <laughs> สืบเอาเองนะฮะ
เขามาทำอะไรคุณหมอปกติเขามาทำอะไรกัน
ก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนเหมือนคนทั่วทั่วไปนะฮะก็คือทำตาทำจมูกทำหน้าอกอะไรเงี้ยคล้ายๆกันคือปกติเนี่ยดาราดาราทั่วไปเนี่ย
ฮะ
เขาต้องรีดตัวต้องพยายามทำตัวให้ผอมงั้นพอพอรีดตัวหรือลดน้ำหนักแล้วเนี่ยตัวหน้าอกก็จะแฟบไปด้วยก็บางคนก็นมแฟบไปเราทำให้อิ่มขึ้นเป็นหยดน้ำขึ้นมันก็จะดูสวยขึ้นแล้วแต่เขาชอบมันจะมีหลายแบบนะบางคนชอบสวยธรรมชาติบางคนชอบสวยแบบนางแบบนางงามนางเอก ดาวโป้อย่างเงี้ยแล้วแต่เขาจะชอบแบบไหนแล้วก็ให้เขาดูว่าครับแบบไหนพอดีให้มาวัดกับตัวเขาเอง
ต้องถูกต้องตามหลักโหงวเฮ้งนะทำแล้วต้องรวยนะ ทำแล้วต้องได้ผัวนะ <laughs> ได้แฟนนะ
มันก็พอเราใส่เข้าไปแล้วจะไม่รู้ว่าอันนี้เป็นจมูกจริงจมูกแท้อะไรเงี้ยมันเหมือนกับจมูกของจริงเลย
คือผมอยากจัดให้อ่ะ นะเมื่อเขามาก็อยากจัดให้แต่ผมจัดให้แบบธรรมชาตินะครับ
หืม
อืมขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่มาร่วมงานแถลงข่าวของเราสองคนคือตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าน้องก้อยรัชวินเราสองคนคบกันนะครับ
ฮะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคือว่าคือ
คือจริงๆแล้วผมอยากจะให้โฟกัสที่งานของผมมากกว่าครับที่งานละครห้าเรื่องงานหนังอีกสี่เรื่องนะครับ
เอ้ยก็งงไปหมดแล้วพี่ก้องทำอะไรคะเนี่ยแล้วเราไปคบกันตอนไหนคะ
น้องก้อยพี่ซ้อมเอาไว้เข้าใจไหมพอพี่ไปทำหน้ามาใช่ไหมพี่ก็จะหล่อเป็นซุปตามีงานหนังมีละครมากมายมีแฟนเป็นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยไงครับเพราะเขาบอกไว้ว่าทำศัลยกรรมเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้
นี่จะบอกว่าจริงๆแล้วต่อให้หน้าตาดีเนี่ยก็ต้องมีความสามารถมาด้วยค่ะมันถึงจะครบสูตรนะคะเออคิดว่าตอนนี้เนี่ย ไม่น่าจะไหวแล้วนะคะพี่ก้องคะก็ว่าไปฟังคุณหมอพูดดีกว่าว่าศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือไม่ค่ะพี่ก้องไปพักก่อนดีกว่า
คุณหมอว่าในการทำศัลยกรรมความงามไอ้ที่ทำสวยและให้สวยกว่าเนี่ยคุณหมอว่ามันเติมเต็มอะไรบางอย่างให้กับชีวิตคนเยอะขึ้นไหมครับคุณหมอ
ครับก็มันทำให้เขาเกิดมีความมั่นใจในการทำงานนะฮะก็มั่นใจในบุคลิกภาพของตัวเองเวลาทำอะไรเขาก็เชื่อมั่นตัวเองขึ้นเออก็ผมเจอส่วนใหญ่ครับก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างยกตัวอย่างเด็กบางคนเนี่ยบางคนนี่ต้องการที่จะผ่าตัดแต่คุณแม่ไม่ให้ผ่าก็ไม่ยอมเรียนหนังสือ แต่พออนุญาตผมมาคุยกับผู้ปกครองเขาพอเข้าใจทำให้เขาทำหน่อย แต่ตอนนี้เรียนเกรด เอ เลย
เพราะแต่ละคนก็มีสภาวะทางจิตใจที่แตกต่างกัน
ครับ ใช่
ถ้าพูดถึงให้ครบๆปัจจุบันนี้เรื่องโงเ่เฮงนั่นเองนะพูดง่ายคือสวยแล้วแต่ว่ายังไม่รวยอันนี้สำคัญมากวันนี้เด็กเล็กๆอายุน้อยๆเนี่ยเขาก็มาเพื่อจะการนี้เลย ต้องถูกต้องตามหลักโงเ่เฮงนะทำแล้วต้องรวยนะ ทำแล้วต้องได้ผัวนะ <laughs> ได้แฟนนะ
เฮ้ยอันนี้สงสัยเป็นประเด็นหลักของใครหลายคนนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยครับ
ซึ่งอันนี้คุณหมอช่วยได้
ถ้าตอบแบบเอาเป็นว่าตอบโดยประสบการณ์เลยนะผมก็ช่วยได้วันนี้ที่กล้าตอบอย่างนี้เพราะว่า เราได้ศึกษาจากคนไข้มาที่เขาทำมาแล้วเนี่ยที่เขามาหาเราเนี่ยสิ่งที่เขาอยากได้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันได้ตามที่เขาต้องการไม่อยากได้ไหมบางคนอยากได้แฟนผ่าตัดเสร็จพอรุ่งขึ้นคนโทรมาเลยขอแต่งงานก็มี ทันทีเลยเออเราก็ดีใจเฮ้ยเราช่วยเขาได้เว้ยบางคนประกาศขายคอนโดมา โอ้มันตั้งกี่ปีนั้นขายไม่ได้เลย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาบอกพอทำจมูกเสร็จปุ๊บคนมา โทรมาขอซื้อคอนโด มาดูสิบนาทีไม่ต่อสักคำหนึ่งซื้อเลย
จากประสบการณ์ผมมันบางคนชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับชีวิตเปลี่ยนนะเพราะว่าเขาเกิดความมั่นใจยกตัวอย่างผมมีคนไข้รายหนึ่งนานแล้วผมก็จำไม่ได้แกก็ส่ง การ์ดเชิญแล้วก็จดหมายว่าขอให้ผมไปงานแต่งงานแกผมก็ไม่ได้เห็นแกหลังทำแกก็ในที่สุดแกมาหาผมแกบอกว่าแกอยากให้ผมไป ไปงานเพราะว่าแกอยากอยากให้ผมเห็นว่าแกเป็นยังไงบ้างแกบอกว่า ก่อนแกทำศัลยกรรม แกรู้สึกมองโลกในแง่ร้ายแกไปทำงานก็คนรอบข้างก็ไม่ได้สนใจ ไปเซลล์ไปขายของ ก็ก็รู้สึกว่าขายของลำบากแต่คนไข้คนนี้มาทำตากับจมูกผมหลังจากทำแกก็มีคนชมแกว่าสวยพอมีคนชมแกก็อารมณ์ดีบุคลิกที่เคยคิดลบก็คิดบวกแล้วแกก็ได้ แต่งงานกับหัวหน้างานแกนี่คือเป็นตัวอย่างอันหนึ่ง
ส่วนใหญ่คนที่มาหาคุณหมอครับไม่ทราบเขาให้คุณหมอทำอะไรให้
ส่วนมากเลย ตอนนี้นะหมายถึงอวัยวะนะคือจมูกเยอะสุด
เอาเป็นว่าถ้าที่ผมทำเยอะที่สุดนะฮะคือจมูกรองลงมาก็ตาถัดไปก็เป็นเรื่องของ ดูดไขมัน
ก็ส่วนใหญ่ทั่วไปทั่วโลกเลยนะฮะก็ตากับจมูกนี่สูสีกัน
ครับ
นะหน้าอกก็อันดับสาม
เห็นหลายคนเขาบอกว่าไอ้ส่วนที่สำคัญเกือบที่สุดบนใบหน้าเนี่ยคือจมูกอันนี้จริงไหมคุณหมอ
จมูกมันอยู่ตรงกลางพอดีแล้วก็ถ้าเราทำให้มันเด่นขึ้นเหมือนกับพวกตะวันตกมันก็ดูดีขึ้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คนไข้ด้วยว่าเขาพอใจแบบไหน
ครับ ครับ
คนไข้บางคนต้องการจมูกแบบสวยธรรมชาติสวยซึ้งๆยิ่งดูยิ่งสวยอะไรเงี้ยนะฮะ
ฮะ
ก็ไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเขาเสริมอะไรเงี้ยต้องทำแบบธรรมชาติให้เขา
สวยแบบธรรมชาติเนี่ยทำแบบไม่ให้คนรู้อันนี้ทำได้ด้วย
ทำได้ครับ
มันเป็นไงครับหน้าหน้าตาของมัน
มันก็ ก็คือเราทำให้สัดส่วนของใบหน้าเนี่ยเขาพอดีแล้วก็ตัวที่เสริมเนี่ยไม่สูงนักแล้วก็ทำให้ผิวหนังเนี่ยไอผิวของจมูกเนี่ย กลมกลืนไปกับส่วนที่เสริม และวัสดุที่ใช้ก็ต้องให้มันใกล้เคียงกับพวกกระดูกอ่อนธรรมชาติของเขามันก็พอเราใส่เข้าไปแล้วจะไม่รู้ว่าอันนี้เป็นจมูกจริงจมูกแท้อะไรเงี้ยมันเหมือนกับจมูกของจริงเลย
สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องจมูกเพราะจมูกนี่เป็นอวัยวะที่สำคัญมากบนใบหน้ามันคนก็เอาเป็นเอาตายมากให้จมูกสวยให้จมูกถูกต้องตามหลักโหงวเฮ้งบางครั้งเนี่ยนะฮะ ถ้าคนยังไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรเลยนะแล้วผมมองเหลือบเห็นแล้วว่า จมูกนี่ยังไม่ดีเลยยังไม่ได้รูปยังไม่สวยเลยผมบอกว่า ถ้าเขาทำจมูกแล้วเนี่ยเขาจะสวยกว่านี้อีกเยอะ
ครับ
ทำจมูกเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าคุณคิดว่ายังไม่พอใจ ยังสวยไม่พอยังสวยไม่เสร็จค่อยพิจารณาอย่างอื่นๆถ้ายังอยากอยู่ยังคันอยู่
จริงไหมครับเขาบอกว่าอาจารย์เป็นคนที่ทำจมูกสวยที่สุดและก็แพงที่สุดของประเทศไทย
เออสวยที่สุดเนี่ยผมคงไม่กล้าตอบนะเพราะว่าให้คนอื่นเขาตัดสินจะดีกว่า
ครับ
คือเรารู้อยู่แก่ใจแต่เราคงพูดอะไรไม่ได้ เห็นของสองสิ่งเราย่อมจะรู้ได้ว่าอันไหนสวยกว่าอันไหนเขาทำจมูกกันสิบกว่านาทีผมทำสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเพื่อไม่ให้มีที่ติเลยเวลาเราทำเรื่องศัลยกรรมความงามเนี่ยนะเนื่องจากว่ามันเป็นอาร์ต
ฮะ
มันเป็นศิลปะบางครั้งเนี่ยไม่จำเป็นตามทฤษฎีเป๊ะเหมือนกับช่างแกะสลักอะ เหมือนพวกจิตรกรที่เขานั่งแกะสลักรูปปั้นมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกรูปผลงานชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองอาจจะไม่เหมือนกัน แต่สวยเหมือนกัน
จมูกก็คือความสมส่วนลงตัว จมูกที่ดีนี่นะโด่งเกินไปก็ก็ดูจะหน้าแข็งแข็งเป็นกระเทยดูดุ นะครับ มันหลอกเลยเขาเรียกหน้าศัลยกรรม มันต้องพอดีความโด่งต้องพอดียังไม่พอ curve ทั้งหมด curve ตั้งแต่ตรงรอยรอยต่อสันจมูกเนี่ยมันต้องมี curve ที่สวยงามแล้วตรงปลายมันต้องมีหยดน้ำหรือมีความพุ่งที่เหมาะสมมันจะชูให้หน้าเขาเนี่ยสง่าทุกอย่างต้องลงตัวแต่นี่เป็นงานละเอียด
อ๋อที่เขาพูดเป๊ะ
เราต้องเราต้อง control ได้ไงฮะ
ครับ
หมายถึงคนที่ทำงานมานานเนี่ย เขาจะ control เส้นได้ เหมือนศิลปินน่ะเขาวาดปุ๊บ อ่ะเขาวาดหน้าคนหรือวาดวงกลมทีเดียวกลมเลย
ครับ
แต่ถ้าคุณมือใหม่คุณวาดอาจจะยังไม่กลมอันนี้มันเป็นประสบการณ์พรสวรรค์แล้วก็ความหลงไหล
ครับ อาจารย์มีพร้อมทั้งสามอย่างไหมครับ
ว่าผมผมคิดว่าผมอะประมาณนั้นแต่คือคือผมจะอึดอัดถ้าผมจัดให้เขาไม่ได้ไง
เออ
คือผมอยากจัดให้อะนะเมื่อเขามาก็อยากจัดให้
ครับ
แต่ว่าสำหรับผมคุณจะหาผมคุณต้องรู้นะว่าผมจัดให้แต่ผมจัดให้แบบธรรมชาตินะครับ เอ้าผมบอกว่าศัลยกรรมกับการทำฟันเสี่ยงเท่ากันแล้วคุณยังทำฟันอยู่หรือเปล่า
ก็มีการตรวจตลอดเวลา มันค่อนข้างสตริกกว่าคลินิกธรรมดา
ปลอดภัยไหมผมยังไม่เคยทำใครตาย
ไม่ไม่
ก้อง ตื่นตื่นพี่ก้อง
โอ้
เป็นอะไรคะ
โหก้อยพี่ฝันว่าพี่ทำหน้ามาสงสัยพี่จะเครียดมากไปอยากหล่อขึ้นเยอะๆกลัวหน้าพังก็จะไม่ปลอดภัยนะครับ
อืมหลายคนก็กลัวแบบนี้เหมือนกันละค่ะแต่ก็จะบอกให้ว่าคุณหมอที่มีฝีมือเนี่ยนะคะระดับเซียนเนี่ยมีประสบการณ์มาแล้วกว่าหลายสิบปีทั้งฝีมือแล้วก็ความแม่นยำเนี่ยนะคะครบถ้วนอยู่แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะถ้าพี่ก้องไม่มั่นใจนะคะเราลองไปหาคำตอบจากระดับเซียนทั้งสามท่านดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งฝันร้ายแบบนี้ค่ะพี่ก้อง
อันนี้ถามแทนคุณผู้ชมและคนไทยหลายๆท่านนะครับไอ้ความสวยที่มาพร้อมกับความเสี่ยงเนี่ยมันจะโอไหมครับคุณหมอ
ความสวยพร้อมกับความเสี่ยงโอเค จริงๆเราไม่อยากให้เสี่ยงเราก็ศึกษาก่อนหนึ่งเรามีโรคประจำตัวอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคในการทำศัลยกรรมสองเราเข้าใจหรือยังว่าทำศัลยกรรมอันนี้มันมีผลประการใดบ้างเราก็ต้องศึกษาหลายๆคลินิกหลายๆหมอนะครับ
ครับ
ว่าสไตล์ไหนที่เรา happy
ก็
เดี๋ยวผมถามหน่อยทำฟันเสี่ยงไหม
ก็เสี่ยงกลัวฟันเลือดไหล
อ่ากลัวเลือดไหลอ้าวผมบอกว่าศัลยกรรมกับการทำฟันเสี่ยงเท่ากัน แล้วคุณยังทำฟันอยู่หรือเปล่า
ก็ต้องทำอะเนาะ
เออแค่นั้นน่ะคือคำตอบละ
คือการทำศัลยกรรมมันก็มีความเสี่ยงบ้างไม่มากก็น้อยผ่าตัดไปแล้วแผลอาจจะมีการติดเชื้อบ้างเสริมจมูกไปละจมูกอาจจะติดเชื้ออักเสบได้
สรุปว่ามาหาคุณหมอปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัยไหมผมยังไม่เคยทำใครตาย
<laughs>
คือคือยังไม่เคยทำใครตายคือเราเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาเลยว่าเฮ้ยมันเสี่ยงไหมเพราะคนไข้ก็ไม่อยากเสี่ยงไอ้เราเองยิ่งไม่อยากเสี่ยงใหญ่บางคนพูดเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องยากมากที่จะอธิบายให้เข้าใจผมก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงชนิดหนึ่ง
ก็ไม่ทำ
ผมก็ไม่เอาสมัยนี้ผมจะบอกหมดเฮ้ยคุณได้นะไม่ได้นะคุณคาดหวังเกินไปแล้วคุณยังไงคุณก็ไม่ได้ว่าไม่มีทางเป็นไปไม่ได้แน่นอน
คุณหมอศิลปินเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใครจะว่าไงผมไม่รู้นะผมคิดว่า มันสบายใจที่จะพูดอย่างนี้สบายใจที่จะพูดความจริงแล้วถ้าถามผมก็ตอบไปตามความจริง
ความเสี่ยงของการผ่าตัดเสริมสวยเนี่ยมันก็มีไม่ใช่ไม่มีต้องมีนะฮะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราควบคุมได้หรือเปล่า
และโรงพยาบาลบางมดควบคุมได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ก็หนึ่งเราดูคนไข้ก่อนถ้าเกิดคนไข้มีพื้นฐานที่ดีไม่มีโรคประจำตัวความเสี่ยงก็น้อยหน้าอกเล็กนิดเดียวฐานฐานสั้นแต่ต้องการทำแบบนางแบบไอ้ดาวโป๊เลยใหญ่ๆมากๆอันนี้ก็มีความเสี่ยงนะฮะถ้าเราคุยแล้วคนไข้บอกจะเอาแบบเนี้ยเราก็ต้องบอกว่าเออถ้าแบบนี้มันมีความเสี่ยงมากขึ้นนะหรือเสี่ยงน้อยลงแล้วแต่เขา
มาหาโรงพยาบาลจะความเสี่ยงน้อยกว่าหาคลินิกไหมครับ
ก็แน่นอนครับเพราะโรงพยาบาลเราก็มีการควบคุมจากกระทรวงนะครับแล้วก็ก็มีการตรวจตลอดเวลา นั้นค่อนข้างสตริกกว่าคลินิกธรรมดา
และนี่แหละครับคือการขบคมความคิดจากเหล่าเซียนศัลยกรรมความงามแถวหน้าของเมืองไทย ที่บอกได้เลยครับว่าไม่แพ้ชาติใดในโลก และสัปดาห์หน้าครับ กับคนที่มีความคิดอยากจะทำศัลยกรรมพลาดไม่ได้นะครับ กับการฟังคำแนะนำจากคุณหมอทั้งสามท่าน เหมือนคุณได้นั่งอยู่กับคุณหมอด้วยตัวเอง ที่นี่ที่เดียวครับขบคมเซียนอาทิตย์หน้าห้าทุ่มครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวี
รูปจมูกฟ้าสวยมาก แต่ว่าตรงนี้ถ้าผมใส่หยดน้ำแล้วมี curve ที่เหมาะสม มันจะ ดึงสายตาคน
ทำคางขึ้นมาสำหรับปากที่ที่ ที่เย็นขึ้นมาเนี่ยคือตัดเหงือกแล้วเลื่อนเลื่อนเหงือกขึ้นไป
เดี๋ยวจะส่งเข้าประกวดปีนี้ครับ
ประกวดอะไร
นางงาม
ถ้าอย่างนี้เหรอผมบอกว่าไปขายส้มตำดีกว่า ไปประกวดยังไงก็เสียตังค์เปล่าเสียเวลาเปล่า